เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก หัวข้อ ยอมจำนนต่อพระวิญญาณของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก ปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่สอง สอง แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น อ่านพระคัมภีร์ โรม บทที่แปดข้อที่หกถึงสิบหก หก การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณ ก็คือชีวิตและสันติสุข เจ็ด เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้นคือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้า ไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า และที่จริงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ แปด และคนที่อยู่ในเนื้อหนัง จะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็ไม่ได้ เก้า ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้ว ท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนัง แต่อยู่ในพระวิญญาณ ใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ สิบ และถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของท่านจะตายไปเพราะบาป แต่วิญญาณจิตของท่านก็จะดำรงอยู่เพราะความชอบธรรม สิบเอ็ด ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายสถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้น จะทรงทำให้กายซึ่งต้องตายของพวกท่านเป็นขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน สิบสอง เพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งหลาย เราเป็นหนี้ แต่ไม่ใช่เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนัง ที่จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง สิบสาม เพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้ว ท่านจะต้องตาย แต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณ ท่านทำลายกิจการของร่างกาย ท่านก็จะดำรงชีวิตได้ สิบสี่ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า สิบห้า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้น จะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีก แต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า โดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่า อับบา พ่อ สิบหก พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า เนื้อหา สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในปฐมกาลบทที่หนึ่ง คือพระเจ้าทรงเปลี่ยนความสับสนให้เป็นความชัดเจน พระคัมภีร์กล่าวว่าแผ่นดินโลกนั้นว่างเปล่า แต่หลังจากที่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงเคลื่อนอยู่เหนือน้ำ ความงดงามและความเป็นระเบียบก็ปรากฏขึ้นจากแผ่นดินโลกที่ไร้รูปทรง ก่อนที่พระเจ้าจะทรงปรากฏในปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่สอง แผ่นดินโลกนั้นมืดมิดและว่างเปล่า ความว่างเปล่าไม่ใช่สิ่งที่ดี ตัวอย่างเช่น หากนักเรียนคนหนึ่งถูกกล่าวว่า หัวว่างเปล่า นั่นหมายความว่าไม่ว่านักเรียนคนนั้นจะเรียนหนักแค่ไหน เขาก็จะไม่ประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการ หลังจากที่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงเข้ามาแทรกแซงในปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่สอง ความว่างเปล่าก็แปรเปลี่ยนเป็นความสมบูรณ์ ท่านจะพบว่าพระเจ้าทรงเรียกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นว่า ดี เมื่อสิ่งเหนือธรรมชาติมาปะทะกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เป็นธรรมชาติก็ต้องยอมจำนน ตัวอย่างเช่น ในผู้วินิจฉัย บทที่สิบสี่ข้อที่ห้าถึงหก ห้า ส่วนแซมสันก็ลงไปยังเมืองทิมนากับบิดามารดา เมื่อมาถึงสวนองุ่นของทิมนา นี่แน่ มีสิงโตหนุ่มตัวหนึ่งคำรามใส่ท่าน หก พระวิญญาณของพระยาเวห์ก็เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลัน ท่านจึงฉีกสิงโตออกอย่างคนฉีกลูกแพะ ทั้งที่ไม่มีอะไรในมือ แต่ท่านไม่ได้บอกให้บิดาหรือมารดาทราบว่าท่านได้ทำอะไรไป สิงโตแห่งเผ่าของยูดาห์เอาชนะสิงโตที่คำรามใส่แซมสัน เขาจัดการได้อย่างง่ายดาย เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา เชื่อเถอะ ท่านไม่สามารถประสบความสำเร็จอะไร ที่มีความหมายในปีนี้ได้ด้วยความสามารถตามธรรมชาติของท่านเพียงอย่างเดียว ยอห์น บทที่สิบห้าข้อที่ห้า ห้า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย อย่างไรก็ตาม หากท่านยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นในทุกด้านของชีวิต เมื่อท่านยอมจำนนต่อพระวิญญาณของพระเจ้า พระองค์จะทรงปกคลุมท่าน นั่นหมายความว่าพระองค์จะทรงควบคุมคำพูด ความคิด และการกระทำของท่าน เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงเหนือธรรมชาติในชีวิตของท่าน และท่านจะเข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ท่านที่รัก จงยอมจำนนต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ในปีนี้ จงใช้เวลาอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันอย่างมีคุณภาพ และวางใจในการทรงนำของพระองค์ในทุกสิ่งที่ท่านทำ โรม บทที่แปดข้อที่สิบสี่ สิบสี่ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า อย่างไรก็ตาม หากท่านยังไม่ได้มอบชีวิตของท่านให้แก่พระคริสต์ ท่านต้องทำเช่นนั้นก่อนจึงจะรับบัพติศมาแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ สารภาพบาปของท่าน สัญญากับพระเจ้าว่าจะไม่กลับไปทำบาปอีก และยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน หลังจากนั้น ขอให้พระเจ้าทรงบัพติศมาท่านในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และแสวงหาผู้รับใช้ของพระเจ้าที่แท้จริงเพื่ออธิษฐานกับท่าน เพื่อท่านจะได้รับบัพติศมาของพระองค์พร้อมหลักฐานคือการพูดภาษาแปลกๆ ท่านต้องอดอาหารเป็นประจำ หากท่านต้องการยอมจำนนต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สุดท้าย ท่านต้องศึกษาพระคัมภีร์อย่างขยันขันแข็งทุกวันและเชื่อฟังคำสั่งสอนทั้งหมดของพระเจ้า หากท่านทำทั้งหมดนี้ พระวิญญาณของพระเจ้าจะทรงเคลื่อนไหวอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่าน และทุกสิ่งที่เคยถูกเรียกว่าเป็นไปไม่ได้จะกลายเป็นเป็นไปได้ ประเด็นอธิษฐาน พระบิดา โปรดทรงปกคลุมข้าพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อันทรงคุณค่าของพระองค์ และทรงทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นเป็นไปได้ในชีวิตของข้าพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน